มนต์ไหว้พระ ได้บุญทางกายทางวาจา ต่อไปนี้จะ บำเพ็ญ บุญทางด้านจิตภาวนา ให้เข้าใจว่า กายของเราทั้งล่างนั้น จะเป็นบุญก็เพราะเราบำเพ็ญขึ้น จะเป็นบาปก็เพราะเราทำขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าจิต ได้รับการอบรม อย่างไร เมื่ออบรมไปทางโลก ก็จะมีความรู้ความสามารถ เจริญในทางวัตถุปัจจัย เงินทองเข้าของ อบรมทางด้านศีลธรรม ก็จะมีความ เจริญทางด้าน รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักพัฒนาจิต ให้สะอาดให้สงบให้ผ่องใส สุดยอดคือความบริสุทธิ์ คนที่ ไม่รู้จัก ศาสนา คนไม่รู้จักบำเพ็ญบุญ คนไม่รู้จักสร้างกุศล คนไม่รู้จักบำเพ็ญบารมี จึงเรียกว่าได้ประโยชน์จากชีวิตนี้ ครึ่งเดียวหรือไม่ถึงครึ่ง เพราะว่าชีวิตนี้ประกอบด้วยกายกับใจ เรื่องกายบำรุง ขนาดไหน จะมีเงินมากอย่างใด จะมีตำแหน่งสูงส่ง ยิ่งใหญ่ปานใด มันก็แก่เจ็บตายเฉลี่ยแล้ว ไม่เกินร้อยปี แค่เก้าสิบแปดสิบก็หายากเต็มที ส่วน เกี่ยวกับจิตใจ เมื่อเขา ไม่ศึกษาทางศาสนา เขาก็ไม่เข้าใจ เรื่องของจิตใจว่า เป็น ประธานของชีวิต เรียกว่าจิต เป็นตัวชีวิตแท้ๆก็ว่าได้ ส่วน กายนั้นเป็นเพียงเครื่องใช้ จิตเป็นนาย กายวาจาเป็นบ่าว ผู้ที่ ไม่รู้จักพัฒนาจิต จะได้ประโยชน์จากชีวิต ก็ชาติหนึ่ง ส่วนมากเป็นประโยชน์ทางด้าน ความอุดมสมบูรณ์ภายนอก ต้องไปพึ่ง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ภายนอก พึ่งปัจจัยภายนอก แล้วก็ไม่มีเมืองพอ เพราะว่าจิต ที่ไม่ได้ฝึกทวนกระแส มันก็มีแต่ว่า ยิ่งรวยก็อยากจะรวยหนักขึ้น ยิ่ง ร่างกายเจ็บป่วย ก็ยิ่งวิตกกังวลมากขึ้น ยิ่งใกล้จะตาย ก็เศร้าโศกเสียใจมากขึ้น อุตส่าห์ หาเงินหาทองมาแทบล้มแทบตาย อุตส่าห์ บำรุงร่างกายบริหารร่างกาย ลำบากยากเข็ญ ลงท้าย ก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็จะตาย จะเป็นครอบครัว สามีภรรยา เป็นบุตรเป็นธิดา เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหาย มีใครจะไปด้วย ก็เห็นแต่ว่า ต่างคนต่างไป แล้วเมื่อเขาไม่ได้เข้าใจถึงเสบียงคือกุศล ไม่เคยพัฒนา จิตใจ เขาก็จะเอาความสุขทางโลกี ซึ่งเป็นความสุข มีประมาณน้อย อาจจะ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าลงท้าย เมื่อ จะต้องสูญเสียร่างกายทรัพย์สินญาติพี่น้องก็ต้องมีความ โศกเศร้าจิตเศร้าหมอง ก็จะไปดีได้ยังไง เสบียงกุศลก็ไม่เข้าใจวิธีบำเพ็ญ ไม่บำเพ็ญเอาไว้ ไม่เห็นคุณค่า ไม่เข้าใจเรื่องชีวิตตามจริง แต่ด้วยการบำเพ็ญจิตภาวนานี่แหละ ถ้าเราบำเพ็ญไปบำเพ็ญไป ถ้าจิตสงบระงับ ตั้งมั่น เราจะค่อยเข้าใจถึงว่า จิตมันไม่ใช่กาย เมื่อจิตสงบระงับตั้งมั่นแล้ว ร่างกายทั้งล่าง ที่ว่าปวดที่ว่าเมื่อย ที่ว่าคันที่นั่น หนาวร้อน <coughs> เมื่อจิตตั้งมั่นดีๆแล้ว มันเหมือนกับว่า นั่งสบายๆ ไม่ปวดไม่เมื่อย ไม่รำคาญ และหนาวร้อนก็พอทน ร่างกายก็เบาสบาย ผู้จิตสงบงับอย่างยิ่งแล้วเขานั่งกันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง บางทีก็เป็นครึ่งคืนตลอดคืน เป็นเรื่องแปลกว่า มันไม่ปวดไม่เมื่อยมันสบายอยู่ แล้วมันก็ไม่มี การต้องขยับเขยื้อน ซึ่งนักกีฬาหรือทหารที่ฝึก ในการ เป็นผู้เก่งกล้าสามารถต่างๆนั้น ให้จับมานั่งสมาธิ เพียงไม่กี่นาที สักสิบนาทีสิบห้านาที ก็ขยับแล้วขยับอีก ทั้งที่นั่งเฉยๆก็เพราะว่าจิตของเขา ยังไม่ได้รับการฝึก ควบคุมให้สงบ เมื่อจิตมันวุ่นวาย กายมันก็ขยับเขยื้อน มีการปวดเมื่อยรำคาญต่างๆ ดังนั้น เรื่องของจิตภาวนา จึงจะให้เรา ได้ประโยชน์สุข จากชีวิตนี้มากขึ้น อย่างน้อยเพียงเกิดความรู้ว่าจิตไม่ใช่กาย ทรัพย์ทั้งหลายเป็นของอาศัยชั่วชาติหนึ่ง แล้วโลกนี้ เป็นที่อยู่เพียงชั่วคราว ที่อยู่ยืนยาวคือปรโลก อันสังขารนั้นไม่เที่ยง ไม่มีใครที่จะเลี่ยงความแก่เจ็บตายไปได้ แต่เมื่อเรา มีการ ฝึกภาวนา มีศีลเป็นบาทฐาน มีทาน เป็น เสบียง เราก็ไม่หวั่นวิตก ยิ่งจะมีความแน่ใจว่า ไม่ต้องโลกหน้าหรอก โลกนี้เราก็ มีความอิ่มใจ มีความ เย็นใจสะอาดใจ มีความสงบใจ มีความผ่องใสทางใจ แล้วก็หวัง ซึ่งความบริสุทธิ์ใจได้เร็วขึ้น เมื่อจิตใจมี ความสงบมากขึ้นก็จะมีญาณทัศนะ อย่างรู้ว่า ไม่ว่า จะแตกตายเมื่อไหร่ จิตของเราที่เป็นสวรรค์เป็นพรหมอยู่แล้วจะต้องไปเสวยสวรรค์เสวยพรหมโลก ถ้าเผยถึงขั้นหมดกิเลส ก็จะยิ่ง มีความแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ภพหน้าต้องเวียนว่ายตายเกิดนั้นหมดสิ้นกันแล้ว กิจอื่นต้องทำอีกไม่มีแล้ว พรหมจรรย์บำเพ็ญมา กี่ภพกี่ชาติก็สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย หมดกิเลสเข้าเขตพระนิพพาน เรียกว่านักภาวนานั้น ยิ่งแก่ยิ่งผ่องใส ยิ่งเจ็บป่วย ยิ่งได้บทเรียน ทำให้ปล่อยวางง่ายขึ้น เมื่อจะตาย ก็จะตายด้วยความผ่องใส เพราะรู้ชัดว่า จะต้องมีความสุขอันไพบูลย์ยิ่งกว่าความสุขทางเนื้อหนังมากมาย ไม่ต้องมากิน